อืม ครับพี่น้อง วัดป่าตองครับมื้อนี้มา พาไปวัดป่าตองครับพี่น้องครับ บ่รู้ว่าสิได้ไปหยังล่ะครับ วัดป่าตอง ตอนนี้ก็ตกมองเรียบร้อยครับแต่บ่ได้ให้มึงครับผม เสียเวลา เสียเวลาเวลา โอ้โห คนเขามองครับ เกิดไปเลยครับเกิดไปเลย คนเขามองคนเขามอง มันปลาเขามองอะไรแบบนี้พี่น้องเอ้ย ฮึบ หมดเลิกไปไหนครับพี่น้อง เดี๋ยว ปกก้นหน่อยครับพี่น้อง อยู่ในตัวน้อยครับปกก้นน้อยครับ เอาก้อนครับเอาก้อน นี่ เฮ้ย สุดยอด ปกดเล็ก ครับยัง ขอบคุณมากครับ สู้สองตัวครับตัวนึงไง ที่เรียกว่าพอเอาลงไปโป๊กครับ มันจกบ่ได้ปรากฏครับปรากฏ เฮ้ย นี่ครับ ว่าสิมา ไล่ปะตองครับ แต่เห็นมันบวนอยู่ เลยตกมองแล้วครับผมก็เลย บ่ได้ให้มึงครับมันแดดร้อนนี่ครับ หมานครับ ครับพี่น้องครับแต่เห็นมันบ่อนอยู่ตั้งนอกเนี่ยครับผม เดี๋ยวสิเอาแหไปใส่มึงครับผม ว่ามันจะมีโตบ่นะครับเนาะมันขึ้นอยู่นอกมันบ่ได้ขึ้นในม่องครับพี่น้อง มองอ้อมอยู่บ่ได้ขึ้นครับผม แสดงว่า ตกกัดม่องใส่ปลาบ่ถือครับผม นี่ครับเนี่ยก็เป็นหาเส้นครึ่งครับ ได้ลังเก่าครับพี่น้อง ได้ลังเก่าสารเองกับมือครับ ไดร่อนเบอร์เก้า ห้าเซนครึ่ง ลูกแหนี่หกกิโลครับผมนี่ลูกแหนี่หกกิโลครับผม กะตอนนี้ก็ สิเลาะลงไปข้างล่างครับผม ว่าบ่มีปลาบ่อนครับมัน บ่มีปลาหรือว่าปลาบ่บ่อนเป็นอากาศบ่รู้คือกันครับมื้อนี้ ปกติแล้วนะครับเมืองป่าตองนี่ต้องเมืองยามมื้อแลงครับยามมื้อเช้าแต่เช้าครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาสวยครับผมมันก็เลยครับว่าหมองปลาอยู่อยู่ไสนะครับเนาะ มันก็เลยเมืองยากแหน่จักหน่อยครับ นะครับเดี๋ยว ลงไปทางล่างกันครับ อ่าสิ ไป <coughs> หาใส่ตาม ขอนเลยครับผม หาใส่งมปลากดปลาหยังครับพอได้กินแรงครับมื้อนี้ ปลาตองนี่ บ่น่าสิมานครับมื้อนี้เพราะว่าปลาบ่ขึ้นครับผม ปลาบ่บ่อนครับเลยบ่ รู้จุด ว่ามันอยู่ไสนะครับเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวหอดหมอง ว่านแหเดี๋ยวผมจัง ให้มาอีกเทื่อนึงครับผม มาครับพี่น้องเดี๋ยวจะใส่ขอนครับบัดนี้เห็นขอนครับผมเดี๋ยวใส่ขอนตาม ร่องน้ำนี่ มีสายพานลงมาครับเรือสองเลนครับผม เป็นลำแห่สายพานแล้วก็รู้ครับ เซียนไม่รู้ลงมาเตียไหนครับสองเซียนลงมาแล้ว
บนเรือบนเรือ
สองเซียนลงมาแล้วสองเซียนลงมาแล้ว
มามุดแหกน้ำมันเรือ มองใหญ่
ข้างบนไม่เท่าไหร่แต่ข้างล่างเยอะจัด
เยอะไหมนะ
เอ๊ะบ่ใช่ตัวใหญ่พี่เห็นเนาะ
ฮะ
บ่ใช่ตัวใหญ่ใต้ลงไป
ใช่
ใต้ลงไปมันมีตัว
นี่แหละตัวใหญ่นะตัวแค่นั้น
ว้ามันมีตัวหนึ่งอยู่
ตัวขวางบ่
บ่ตัวกูจุดตัวใหญ่นะ
เออนี่ละอยู่นี่ละ
โมเมนตัวนั้นไหน
ตัวแค่นี่ได้
โมเมนมันอยู่พี่
มา
อันนั้นมันเป็นขอนสิสิ
นะ น้ำเพียงเอวเนาะ ขึ้นง่อยน้ำเพียงเอวนี่ล่ะ คน
ไลฟ์สดพร้อมหมดเลย
ขอนตัวนั้นบ่
บ่มันอยู่ว่างปลายไผ่ยับลงมา มีขอนหนึ่ง
ว่าเนี่ยเฮือจากล้มก็ขากล้องเขา ลบตู้มลงเลยแม่เนาะ
มัดไว้อย่างคักสิเฮ็ดได้แล้วมันก็ตกแล้วเนาะ มันสิอยู่ว่างนี้ล่ะขอนนี่
เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวปลาหนึ่งกันซะก่อนเข้าไปใส่ดิ
ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ว่าหากันลงมองนี่หากันลงบานนี่
เว้ย
ก็ได้
มองตาพิเพศนะก็
หาก็ได้ปลา
บ่กล้ากินดอก
ว่าสิมาวัดปลาตอง
นี่บ่
หาได้ปลากดสองตัว ใส่น้ำทาสงคราม
อะไรอยู่เทิงเนาะ
ได้ยังมองแล้ว
มองหันแหล้วท่าสงคราม
บ่
กดมองใหญ่ครับบ่นี่
เออปรากฏมองสิบแปด
ว้าว
มันก็มีแต่ปรากฏข้างหันแล้วเนาะ
เออ
ปรากฏมองสิบแปดกับปรากฏข้างเท่านั้นตัว วันนี้กินของใหญ่วันนี้ จังมาแต่ใส่ได้ปรากฏข้างก็ได้
จักปูนมันเอา
ครับมาเมืองน้ำกันครับว่าสิเป็นไง
ของน้ำมันเลือกได้เลยนะฮะ ตื้นนี่ก็ที่โคไฟ เป็นยังไงเทียบกับป่า
บ่ได้ครับ โอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมแปลงสักก้อนครับผมปาดเอาปลาจัง ท้ายให้มั้งครับบ่รู้ว่าจะได้หรือบ่ได้ <laughs> ปลากะ มาพี่น้องมาเดี๋ยวสิต้มมึงครับ ต้มมึงแหครับว่าสิมีปลาบ่ แปลงแล้ว <laughs> จนเมื่อยครับพี่น้อง โอ้โหส่วนปรากฏครับพี่น้องส่วนปรากฏ ปรากฏครับปรากฏอีกแล้ว โอ้ โหพี่น้อง ปรากฏได้ครับ ถามมากินไว้ครับ โอ้ ไม่มันหลายครับหก โอ้ เฮ้ยมาแล้วพี่น้อง ปรากฏครับปรากฏ โอ้ นี่ครับ โอ้ย แอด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 ครับ ใส่งามครับใส่งามอีกแล้ว กดเหลืองครับ กดเหลืองครับกดเหลืองเอาครับว่าได้ปลาตองกันนี่ครับมันนี่ กดเหลืองครับกดเหลือง เอาครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวลงมือใหม่ครับ เมื่อกับหัวแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยสิจมแล้ว <laughs> เมื่อสิจมแล้วเมื่อสิจม